วันนี้คิมจะมาแนะนำ สิบ อันดับยางรถยนต์นะครับที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองครับผมทำไมคิมถึงเลือกอันดับแรกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ออกใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แล้วก็ยางค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกไซส์แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคิมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันดับสองของคิมเนี่ยมันอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของใครๆหลาย ๆ คนนะครับ ผมน่ะไป test ขับมาแล้วใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างนุ่มและขับสบายเลย แล้วผมก็เลยว่าเออถ้าเราจะเลือกใช้งานในเมืองแล้วนุ่มเงียบด้วยเนี่ยเราไปเลือก วี ห้าห้าสาม Primacy สี่ หรือว่า Turanza หก ไปเลยดีกว่า ถ้าเลือกตัวนี้รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นรับจบสำหรับยางราคาประหยัด Maxxis กับ Bridgestone Otani เนี่ยจริงๆมันใกล้กันมากนะควรมีแหละยางมันมีมาตรฐานคุณภาพดีแล้วราคาเนี่ยประหยัด สวัสดีครับคิม Tiresbid กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้คิมจะมาแนะนำ สิบ อันดับยางรถยนต์นะครับที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการใช้งานในเมืองเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความต้องการจริงๆเนี่ยข้อแรกเลยก็คือเรื่องของความนุ่มเงียบขับสบาย ข้อที่สองเลยก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันสองส่วนนี้จะเป็นส่วนที่โฟกัสมากๆนะครับสำหรับการเลือกใช้ยางรถยนต์ในเมือง จะไม่เหมือนยางรถยนต์ที่สำหรับออกไปใช้ต่างจังหวัดที่ต้องใช้ความเร็วหรือว่าเจอทางโค้งต่างๆ มากมายนะครับ มีรูปแบบการใช้งานของถนนเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะครับ กรุงเทพ อุดร เชียงใหม่ สุราษฎร์ หาดใหญ่ ขอบอกเลยครับว่า สิบ อันดับยางรถยนต์ที่คิมจะแนะนำวันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองแน่ๆครับ แบรนด์แรกเลยนะครับที่คิมอยากจะแนะนำเลยเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ออกรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับก็คือแบรนด์โยโกฮาม่านะครับรุ่น Advan ดี บี วี ห้าห้าสาม ครับทำไมคิมถึงเลือกอันดับแรกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ออกใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แล้วก็ยางค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกไซส์แล้วนะครับ วี ห้าห้าสาม รุ่นนี้เนี่ยจุดประสงค์เด่นของมันเลยเนี่ยคือเรื่องของความนุ่มเงียบครับ ในความเงียบของมันเนี่ยเสียงเนี่ยดีขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลายดอกยาง เรื่องการสัมผัสของหน้าถนนกับพื้นถนนนะ ส่วนที่สองเนี่ยการรีดน้ำของยาง วี ห้าห้าสาม ก็ดีกว่า วี ห้าห้าสอง รุ่นก่อนเนี่ยถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ คิมก็เลยให้อันดับหนึ่งนะครับสำหรับยางโยโกฮาม่า วี ห้าห้าสาม ครับ เพื่อนๆนะครับที่อยากรู้ว่าโยโกฮาม่า วี ห้าห้าสาม เป็นยังไงดียังไงนะครับ ก็ไปดูที่รีวิวยางในช่อง Tiresbid Channel ได้ จริงๆแล้วเนี่ยคิมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันดับสองของคิมเนี่ยมันอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของใครๆหลายๆคนนะครับแต่ว่าที่คิมให้อันดับสองเนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย มีมานานแล้วนั่นก็คือ Michelin Primacy โฟร์ นะครับผมต้องบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นรับจบของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มเงียบรีดน้ำดีนะครับแล้วก็อายุการใช้งานดีทั้งสามส่วนเนี้ยผมว่ามัน perfect แหละยางเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมทุกไซส์แล้วนะครับในปัจจุบันนี้แต่ว่าเนื่องจากที่ผมให้อันดับสองเพราะว่าเราอะรอกันนานๆแล้วว่า Primacy ห้า เมื่อไหร่จะมาที่ประเทศไทยสักทีนะครับผมก็เลยให้ยาง Michelin Primacy โฟร์ ตัวนี้อยู่อันดับสองนะครับผม อันดับสามนะครับที่คิมอยากจะแนะนำนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับของ Bridgestone ก็คือรุ่น Turanza หกครับแต่ที่คิมให้อันดับสามเนี่ยมันมีเหตุผลครับณปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยมันผลิตออกมาไซส์เนี่ยค่อนข้างจำกัดครับมันแค่ห้าไซส์เองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะครอบคลุมในรถทุกๆรุ่นทุกๆแบรนด์ได้เนาะผมก็เลยให้อันดับสามแต่ถามว่าเฮ้ย Bridgestone Turanza หกรุ่นนี้ดีไหมต้องบอกเลยครับว่าผมน่ะไป test ขับมาแล้วใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างนุ่มและขับสบายเลยแล้วก็ตัวเทคโนโลยี Enliten เนี่ยที่เขาบอกว่าประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับยาง ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องความนุ่มเงียบยาง Bridgestone Turanza หก ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ Turanza หก เนี่ยมันมีไซส์จำกัดใช่ไหมคุณก็เลือกใช้ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ ผมก็ยังให้อันดับสามอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนเนี่ยไปดูรีวิวได้นะครับสำหรับ Turanza หก ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ อันดับสี่แล้วนะครับผมอันดับสี่เนี่ยผมให้ยาง Goodyear Assurance MaxGuard ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆเนี่ยในเรื่องของความทนแล้วก็รีดน้ำได้ดีครับสองตัวนี้เนี่ยมันเลยทำให้การใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมไม่ได้ใช้สมรรถนะที่สูงรวดเร็วมากนักนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ Goodyear Assurance MaxGuard เหมาะสมยิ่งขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของราคาครับจับต้องได้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับมันทำให้เป็นตัวเลือกอันดับที่สี่ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเหมือนกันนะครับอันดับที่ห้านะครับผมอันนี้จริงๆอ่ะสูสีกับอันดับสี่เลยก็คือยางยี่ห้อ Dunlop ผมให้สามรุ่นเลยครับ อี ซี สามร้อย อี ซี สามร้อย Plus แล้วก็ Dunlop แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า สามรุ่นนี้เนี่ยจุดประสงค์จริงๆก็คือเรื่องของความนุ่มเนาะใช้งานในเมืองเนี่ยผมว่า perfect เลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ยางที่ประหยัดน้ำมันนะผมก็แนะนำเป็นตัว อี ซี สามร้อย กับ อี ซี สามร้อย Plus แต่ถ้าสมมติว่าอยากได้สมรรถนะที่มันดีขึ้นมานะครับก็เลือกเป็นรุ่น แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า นะครับอันดับที่หกเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็น Michelin เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus Energy Bridgestone Ecopia อี พี สาม ร้อย Yokohama Blue Earth เอ อี ห้าสิบเอ็ด สามตัวนี้เนี่ยผมให้อยู่ในลำดับเดียวกัน มันเป็นตัวรับจบแล้วก็เป็นตัวประหยัดน้ำมันของทั้ง สาม ยี่ห้อนะครับ ใช้งานในเมืองเนี่ยได้ดี มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างคงทนครับ แต่ว่าข้อเสียที่ทำให้ผมเนี่ยมาจากอันดับที่ หก ก็คือเรื่องของราคาครับ ราคาเนี่ยทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยมันเกือบเทียบเท่ากับกลุ่มนุ่มเงียบกลุ่มพรีเมียมแล้วไอ้รุ่นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม ผมก็เลยว่าเออถ้าเราจะเลือกใช้งานในเมืองแล้วนุ่มเงียบด้วยเนี่ยเราไปเลือก วี ห้าห้าสาม Primacy สี่ หรือว่า Turanza หก ไปเลยดีกว่า ถ้าเลือกตัวนี้มันราคามันอีกนิดนึงอาจจะถึงแล้ว ก็เลยให้มาอยู่อันดับที่ หก นะครับผม อันดับที่ เจ็ด นะครับ ก็เป็นยางแบรนด์เกาหลีนะครับนะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เข้ามาทำตลาดได้ดีในบ้านเรา แล้วก็คุณภาพเนี่ยเรื่องความนุ่มเงียบเนี่ยก็ถือว่าทำงานตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ กับยาง Hankook เค หนึ่งสามห้า นะครับ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือเรื่องของความนุ่มขับสบายใช้งานทั่วๆไปนะครับ และที่สำคัญที่สุดของมันน่ะคือเรื่องของราคาครับ ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายขึ้นเยอะนะปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าสภาพเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราคาก็เป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วการใช้งานในเมืองเนี่ยมันไม่ได้ใช้สมรรถนะที่สูง ตัว Hankook เค หนึ่งสามห้า รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับในอันดับที่ เจ็ด ที่คิมคิดว่าเหมาะสมนะครับผม อันดับที่ แปด แล้วนะครับผม อันดับที่ แปด เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดในบ้านเรามานานแล้วก็คือยาง Maxxis รุ่น เอ็ม เอ พี ห้า ครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นรับจบสำหรับยางราคาประหยัดมีความนุ่มขับสบายใช้งานทั่วๆไป และราคาเนี่ยต้องบอกว่าจับต้องได้สบายมากๆเลยนะครับ Maxxis เอ็ม เอ พี ห้า ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่คิมรู้สึกว่าใช้งานมาตรฐานทุกๆอย่างเนี่ย perfect โอกาสบวมเนี่ยน้อยมากคิมแทบไม่เห็นเลย อันดับ เก้า แล้วนะครับคิมให้ยี่ห้อนี้ครับ Dayton ดี ที สามสิบ นะครับ Dayton จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับมันเป็นแบรนด์ของยาง Bridgestone นะครับปัญหาการผลิตอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนครับแล้วก็เรื่องราคาเนี่ยโห ต้องบอกว่าสูสีกับ Maxxis เอ็ม เอ พี ห้า นะบางไซส์เนี่ยถูกกว่าด้วยนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมาให้อันดับที่รองลงมาจาก Maxxis เนี่ยเพราะว่ายาง Dayton ดี ที สามสิบ รุ่นนี้มันเป็นยางแบบสไตล์สปอร์ตเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบตรงตามใจของคนเมืองสักเท่าไหร่เพราะว่ามีความแข็งกระด้างแล้วก็มีเสียงที่มันมากกว่ายางแบบที่ผมพูดไปหลายๆอันดับนะครับผมก็เลยให้อันดับที่ เก้า นะครับ อันดับสุดท้ายแล้วนะครับอันดับที่ สิบ นะครับผมผมให้ สอง แบรนด์นะครับก็คือเป็นแบรนด์ D-Stone นะครับ อาร์ เอ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ Otani นะครับ เค ซี สองพัน นะครับผมสองรุ่นนี้จริงๆเนี่ยอันดับ แปด Maxxis กับอันดับ สิบ D-Stone Otani เนี่ยจริงๆมันใกล้กันมากนะแต่ว่าผมมาให้อันดับที่ สิบ เพราะว่ายังไงก็ยังอยากให้อยู่ใน list ว่าควรมีแหละ สิบ อันดับเพราะว่าหนึ่งแหละยางมันมีมาตรฐานคุณภาพดีแล้วราคาเนี่ยประหยัดกว่า Maxxis อีกแล้วนะณปัจจุบันนี้ D-Stone กับ Otani ประหยัดมากๆแล้วก็ มีจุดเด่นนะครับ แล้วก็ติดตลาดเพื่อนๆเนี่ยไว้ใจได้นะครับ ในเรื่องของคุณภาพนะครับ ก็เป็นสิบอันดับนะครับที่คิมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้รถเก๋งและใช้งานในเมืองเป็นหลัก มีหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของความนุ่มเงียบประหยัดน้ำมัน แล้วก็อายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนาน เพื่อนๆเนี่ยหาซื้อยาง สิบ อันดับนี้ได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับ จุดจำหน่ายเนี่ยมีเยอะมันสะดวกในเรื่องของการหาซื้อใช้นะครับ แล้วเรื่องของการดูแลหลังการขายการเคลม สิบ อันดับเนี้ยทำได้ดี ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตาม Tiresbid ช่องของเรานะครับ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid นะครับ และถ้าหากซื้อยางนะครับ เลือกซื้อยางที่แพลตฟอร์ม Tiresbid นะครับ เรามียาง สิบแปด แบรนด์นะครับ แล้วก็จุดบริการทั่วประเทศเนี่ยเกือบร้อยจุดแล้วนะครับ เพื่อรองรับเนี่ยคนที่มาใช้แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเรานะครับ ไว้ใจได้นะครับว่าซื้อยางที่ Tiresbid ทำให้ยางของคุณเป็นเรื่องง่ายแน่นอนครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ